สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน คลิปนี้เป็นคลิปที่สามค่ะ คลิปละสามนาทีค่ะ น้องแมวก็จะกินเสร็จพอดีค่ะ คลิปที่สามของค่ำคืนนี้นะคะ ก่อนที่น้องแมวจะนอนแยกย้ายกันไปนอน กินให้หมดทุก กินให้อิ่มนะลูกนะ เดี๋ยวตอนคืนท้องร้องจอกๆนะ เดี๋ยวจะว่าแม่ไม่บอกนะลูกนะ กินให้อิ่มเลย จะได้นอนหลับปุ๋ยเลยพรุ่งนี้เจอกันแต่เช้า แมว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 มาลูกมาเร็วๆแมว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 น่าอยู่สองสองตัวอยู่ใต้ตัวลูกมากินข้าวเร็วเสือน้อยแมวแมวแมวค่ะกินลูกทองเสือน้อยมาแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ทองเสือน้อย ตัวตัวสีเทาๆอะค่ะ เรียกทองเสือน้อย เขาพาน้องเขาไปเล่น ก็เพิ่งกลับมาค่ะ กลุ่มของทองเสือน้อยจะมีห้าตัวเลยค่ะ เป็นแก๊งเดียวกัน ถ้าถ้าหายก็จะหายไปห้าตัว ทองเสือน้อยเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วลูกขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาดูน้องแมวกินหัวอาหารค่ะนี่ค่ะ ทองเสือน้อยกับทองทองสามสีค่ะ เดี๋ยวแม่พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ